ก็สนุกมากครับแฟนๆแต่ว่าแอบเป็นห่วงแฟนๆนิดนึงเพราะว่ามีบางส่วนที่อยู่ข้างนอกแล้วก็ต้องตากฝนกันครับแต่ว่าขอบคุณมากเหมือนกันที่เขาก็ยังกางร่มแล้วก็ดูเราอะไรเงี้ยทั้งที่จะเปียกฝนกันบ้างครับก็ขอบคุณมากนะครับผม
เออ แน่นอนความรู้สึกของการได้เป็นพรีเซนเตอร์
ครับก็ดีใจครับดีใจที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ
เป็นไงบ้าง
CeraVe ครับก็มันสินค้าดีอยู่แล้วครับก็อยากบอกต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยเพราะว่าพี่ๆมาให้กำลังใจด้วยครับในค่ายเลย
เรายกมันทั้งเกือบค่าย
ยกมาทั้ง ครับเกือบทั้งครึ่งค่ายเลยครับ
ครึ่งค่ายเลย เป็นไงครับผิวพรรณพอได้รับผลิตภัณฑ์ดีๆ
ส่งซิกส่งซิก
พอได้รับผลิตภัณฑ์ดีๆไปเป็นไงบ้างผิวพรรณ
ครับก็ผิวพรรณดีขึ้นเลยครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ผิวแห้งอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยดูแลตัวเองแต่ว่าตัวเนี้ยดีมากเลยเพราะว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยครับแล้วก็ใช้ง่ายด้วยครับ
เห็นว่าเด็กเล็กๆก็ใช้ได้
ใช่ใช้ได้ตั้งแต่2 เดือนนะครับ2 เดือนก็ใช้ได้แล้วครับ
เป็นไงพอให้ยายปุ๋ยใช้หรือยัง
ยายปุ๋ย <laughs> ใช้แล้วครับ
ยายปุ๋ยว่าไงชอบไหม
ใช่ใช่ ไม่คือแม่ผมใช้อยู่แล้วครับ CeraVe ตัวนี้ใช้อยู่แล้ว
ก็คือแม่แนะนำมาอีกทีนึงเราก็ใช้ไปด้วยอีกทีนึง
ใช่ใช่
วันนี้มีผู้โชคดีมีเล่นเกมกับผู้โชคดีบนเวทีด้วย
ใช่วันนี้มา entertain ครับทำหน้าตาแล้วก็เต้นเต้นเต้นสนุกสนุกดีครับ
เป็นไงบ้าง ชอบไหมกับบรรยากาศแบบนี้
<laughs> ก็ชอบแต่ก็แอบเขินนิดนึง
เอาโอ้โหแอบเขินจะจัดเต็มนะ
ต้องทำให้เขามีความสุขนะ เออไว้จอยไง
เราใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ฝากถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับก็ฝาก CeraVe นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยครับ เป็น Body Moisturizing Lotion แล้วก็ครีมเลยครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ เวลา คือทาทุกวันเลยครับ ไปไหนก็ทา
อัปเดตกันบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ได้พักผ่อนหรือยังลูก
อะไรครับ
ได้พักผ่อนบ้างหรือยัง
ได้พักครับ ได้พักเมื่อวานครับ วันผีออกได้หยุด1 วัน ผมก็เลยไปผีออกเลย
ไปฮาโลวีนเหรอ
ฮาโลวีน
ไปหลอกใครมาคะ
ฮะ
ไปหลอกใครมา
ออกไปนอน
อ๋อเอาไปนอก
ไอ้เนาะ ฮาโลวีนเขาเอาหลอกผีแต่ว่าโฟร์นอน
ออกไปนอนใช่แต่ว่าก็ไปแบบไปกับภูวิน ไปกับ พี่ฟอนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแบบไปปาร์ตี้กันฮาโลวีน
ตอนนี้ได้เตรียมพร้อมตัวเองยังไงบ้างเพราะเห็นว่าแต่ละคนเริ่มไปเรียนขี่ม้า
อ๋อเตรียมพร้อมเรื่อง Scarlet Heart เหรอครับใช่ครับก็เตรียมพร้อมร่างทั้งร่างกายครับแล้วก็จิตใจแล้วก็มีไปฝึกขี่ม้าแล้วก็ฟ้อนเรียนฟ้อนเจอต่อสู้
นี่เป็นไงบ้างขี่ม้า
นี่ คือนักข่าวมีพี่อยู่คนเดียว
โฟร์ทมองกล้องกลาง
ค่ะ มองกล้องกลาง
<laughs> เออ
กล้องไปก็ได้เป็นไงฮะว่าขี่ม้าได้เจอกับน้องม้าแล้วเป็นไงบ้าง
ที่เจอกับน้องม้านะครับก็รู้สึกว่า น่ารักดีครับน่ารักดีมาน่ารัก
เรากลัวไหมตอนแรกแบบเหมือนแบบอย่างหมาอะไรเงี้ยเราก็กลัวแต่กับม้าเราแบบกลัวปะ
อะไรครับ
กลัวไหมขี่ม้า
ไม่กลัวครับตอนแรกก็เหมือนน่าจะกลัวแต่ว่าไม่กลัวครับเพราะว่าต้องทำก็เลย ต้องสู้ตัวเองหน่อย
เนาะ แล้วตอนนี้ฝึกไปกี่ครั้งแล้วลูก
ฝึกไป4 ครั้งครับ
เริ่มสนิทกับน้องมาหรือยังเพราะเห็น
เก่งแล้วครับ
โอ
เออ
เฮ้ยเก่ง้แล้ว
ใครเก่งเราเก่ง
ผมเก่งครับ
อันนี้เราชมเองหรือว่าคุณฝึกชม
คือชมตัวเองครับ
อ่าดีมาก
เออ
เฮ้ยคือแต่ว่าผมไม่อยากจะโม้นะก็พูดเหมือนโม้นะคือผมอะในครั้งแรกผมก็ขี่ได้เลยอะ
อ่า เฮ้ย
เออเขาต้องแบบเรียนแบบเยอะใช่ไหมก่อนจะขี่ได้คือผมในครั้งแรกผมก็ขี่ได้เลย
อ่า เรากระโดดขึ้นมาหรือยังครูแอนสอนเปล่า
คือกระโดดขึ้นได้แต่ครั้งแรกเลย
เราเป็นเด็กอัจฉริยะ
จริงพูดเหมือนโม้นะแต่ก็โม้แหละ
เออ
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 เออได้พูดคุยอะไรกับน้อง
เออเราต้องคุยกับน้องม้าก่อนหรือเปล่า
เออที่จริง
ไม่หล่นไม่หล่นลูกมันไม่
ไม่มีไม่มีไม่หล่นไม่หล่นไม่มี
หล่น
อะไรเกิดขึ้นลูก
ชาลีก็
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลูกเอาไป
กำลัง
ที่จริง ม้ามันก็เป็นสัตว์ที่รู้นะว่าเราพูดอะไรรู้สึกอะไรอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ เออถนอมมันหน่อยเพราะว่าเราก็ใช้งานมันเออก็รู้สึกว่าเออพอมันทำตามคำสั่งเราก็ตบ
อ่าตบบอก
ตบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วบอกว่า good boy ครูบอกให้ good boy good boy
กลัวไหมจังหวะที่เขาวิ่งเพราะเขาเราต้องควบคุมระยะความเร็วของม้าด้วย
ใช่ครับเขาน่าจะเหนื่อย
เย็น เหนื่อยแต่ก็คือผ่านไปได้ด้วยดี
ใช่ครับ
เออ มีต่อสู้ด้วยใช่ไหม
ต่อสู้ด้วยครับ
เป็นไงบ้างใน part ของต่อสู้
ก็สนุกครับเพิ่งไปเรียนมาก็วันฮาโลวีนนี่แหละไปเรียนกับพี่ฟอสพี่เตพี่วิน พี่เพิร์ธ พี่ณนนท์ อ่า
เป็นไงบ้างใน part ไหนคะต่อสู้ถ้าใช้อุปกรณ์ไหมเราบอกว่า
ลำครับลำ
ลำ
นี่แต่ลองรำให้ดูสิคะเออ
เออนั่นน่ะ spoil หรือเปล่า
อันนี้เหมือนรำ ไอ้นี่ละไฮเก๊กละอันนี้
เอาจริงๆมันเป็นแบบแนวแบบว่าไทยเก๊กอะไรเงี้ย
อ๋อเอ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 อ
เอาละ เอาแล้วเออไม่ล้มด้วย
ยากไหมยากไหมเพราะบางคนบอกว่า เออรำยากเพราะว่าต้องทำให้
ลำก็ยากครับยากมันมีแบบ วิธีของมันอยู่นะซึ่งยากเหมือนกันที่
แต่เราก็รำได้เลย
จะทำให้มันออกมาดูดี
อ่า
มันมีชื่อเรียกไหมว่ามันคือลำอะไร
เป็นลำฟ้อนเจิงครับ
ฟ้อนอะไรนะ
ฟ้อนเจิง
ฟ้อนเจิง
ฟ้อนเจิง ผมก็ไม่รู้หรอกเขาให้ทำอะไรผมก็ทำ
เราเป็นเด็กตั้งใจเรียน
คือผมก็ไม่ได้รู้
เราเป็นเด็กหน้าห้องหรือว่าหลังห้อง
คือเด็ก มันห้องมันก็ไม่ได้หน้าห้องหลังห้องมันแคบ
ไม่หมายถึงว่าเราตั้งใจเรียน
คือความตั้งใจ
ความตั้งใจเรียนของเราอ่ะเออ
เออ
ๆก็ตั้งใจครับตั้งใจ
เออเออเออ
เราเป็นเด็กดีอยู่แล้วเนาะเราตั้งใจเราตั้งใจ
ใช่
องค์ชายต้องเรียนหมดเลยไหมคะ
อะไรครับ
ลูกองค์ชาย
ทุกคนต้องเรียน
ต้องเรียนหมดเลยปะ
ต้องเรียนทุกคนครับ
ลำอะนะ
อะไรนะพี่
ลำ
ลำ
ลำเนี่ยลำต้องเรียนทุกคนไหมลำเนี่ย
เรียนสิเรียนรำ
ทุกคนต้องเรียนทุกคนต้องลำเป็นใช่ไหม
อะไรนะทุกคนต้องเรียนรำ
เออ
ทุกคนต้องไอ้ฟอนต์เนี่ยฟอนต์ทุกคนต้องเรียนทุกคนไหม
อะไรครับ <laughs>
ทุกคนอะไร
เอาใหม่เอาใหม่ลูก
เอาใหม่ลูกจูนเอาใหม่เออนะ
นักแสดงทุกคนน่ะต้องเรียนรำหมดเลยไหมคะนอกจากเรียนขี่ม้าแล้วลูก
เรียน คือเรียนฟ้อนไม่ได้เรียนรำครับ
อ่าโอเคอ่ะฉันขอโทษแล้วกันอ่ะเอาใหม่เรียนฟ้อนก็ถูกไหมเออ
อ่า
ใครรำได้ดีที่สุด
อะไรครับ
ใน part เออใครฟ้อนได้สวย
ใครฟ้อนใครสวยสุด
พี่ตูพี่ตู
ที่สุด
พี่ตู อ่าผู้หญิงนะ
พี่ตูชอบรำไง
ค่ะ
แล้วใครลุกไม่พ้นเรา
เออ
ตู้อย่างเงี้ยทั้งวันอะอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แจ๊แม่เมื่อกี้แจ๊แม่เลย
อะไรครับ
แจ๊แม่
เอออยากให้พี่ตูเต้นเพลงแจ๊ะแม่เหมือนกัน
อ่ะ ลองไปชวนเขาเต้นดู
เออ
แต่ช่วงนี้เราก็ทำงานหนักมากๆเหมือนกันเนาะ
ไม่หนักครับก็รู้สึกว่าก็เรื่อยๆอ่ะสบายดีครับ
เรายังพร้อมรับได้อีกหลายๆ
อ่าใช่ครับ
หลายๆพรีเซนเตอร์เลยหรือว่าทำงานไปเปย์แม่ปุ๋ย
ใช่ครับ
เออ
อะไรครับ
หรือว่าทำงานเปย์แม่
ทำงานไปเปย์แม่ปุ๋ย
ใช่ทำอะไรไม่ให้แม่
เมื่อวานยังไงครับเมื่อวานยังไงเราเข้าไปดูแม่ปุ๋ยไลฟ์
มก ครับผม
เกิดอาการเปย์แม่เกิดขึ้น <laughs> เกิดอะไรขึ้นยังไง
อ๋อก็คือวันผีออกไง
อืม
ก็เลยอยากให้แม่ทำหน้าผีให้ดู
อ่า
ก็เลยโอนเงินไปก่อน
โอนจริงหรือเปล่า
โอนจริงผมคือผมอะก็ไม่เคยแบบไป TikTok ใครเหมือนกันนะคือแม่คือคนแรกที่ผมเปย์เลยแล้วทีนี้ผมก็กดไปอ่ะแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันกดยังไงอ่ะคือผมกดแบบปุ๊บแล้วมันเงินมันก็เด้งออกไปเลยอ่ะ
อ่า
อ่า
คือแล้วไปดูอีกทีคือเสียไป15,000 บาท
โอ
รู้
้
อ๋อเป็นเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ก็ไม่เป็นไรก็คือแบบเออให้แม่เออ
แม่เนาะเป็นของขวัญนะวันฮาโลวีน
ใช่
แต่เราก็ทวงคืนด้วยนะ
แต่ก็จะทวงคืนอยู่
เออ
ไม่ทวงคืนก็คือให้ไปแล้วให้ไปเลยก็คือ
เออ
ไม่ให้ขออีกแล้ว
เออไม่ให้พอ เอางบเดือนนี้หมดละ
หมดแล้วมันเดือนหมดแล้ว
จริงจริงเราให้แม่ในวันสำคัญแบบนี้บ่อยไหมคะ
บ่อยครับบ่อยครับวันเกิดก็ให้ครับ
อืม
วันเกิดก็ให้
ก็คือให้จนให้แบบไปเรื่อย
ให้ไปเรื่อยๆครับที่จริงก็ ให้เขาอยากใช้อะไรก็ให้เขาใช้ก็ให้เป็นก้อนๆไปเลยครับ
ๆ
เออนี่เป็นไงนะ
รวยมาก
นี่
หมายถึงก้อน
ป๋าป๋าป๋า
ป่าเรียกป่า
ป๋าโฟส
หมายถึงก้อน
ได้ไหมคะ เรียกป่าโฟร์ทได้ไหมคะ
อะไรครับ
เรียกป่าโฟร์ทได้ไหมคะ
คือไม่ใช่ก็คือถ้ากลับกันถ้าสมมติเป็นแม่เขาหาเงินได้เขาก็จะเอามาให้ผม
อ่า
หมายถึงว่าตอนเด็กที่เขาเลี้ยงมาอะไรเงี้ยคือผมว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เออผมหาเงินได้ผมก็จะเอาให้แม่ผมอะไรเงี้ยเออมันคือเรื่องปกติที่ต้องทำอยู่แล้วผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยเออเก่งหรือว่าอะไรอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้ว
อย่างปีใหม่ปีนี้มีแผนไปเที่ยวพักผ่อนบ้างหรือยังพี่โฟร์ท
อยากไปอยู่ครับแต่ว่าก็ เออมีงานครับก็อยากทำงานมากกว่า รู้สึกว่าได้ทำงานก็เหมือนแบบได้ไปเที่ยวแล้วอย่างวันเนี้ยก็รู้สึกว่าเออเหมือนได้มาเที่ยวอะไรเงี้ยได้มามีความสุขกับ คนที่เรารักแล้วก็ที่รักเราอะไรเงี้ย
ความฮอตของเรามันทำให้คิวงานเรามันก้าวไปปีหน้ามันไปไกลถึงไหนแล้ว
ไม่ไม่ไม่คือปีหน้าก็คือติดต่อมาได้เลยครับก็ยั
ยังพร้อมรับอยู่
งเคลียร์ให้ได้เลยครับ
อ๋อ
เออแหวกให้ได้เลยเดี๋ยวถามพี่เอิญเนี่ยพี่เอิญบอกว่าได้อยู่
เอาพี่ เอิญไหวไหมคะพี่เอิญ
เออ
ยังไหวอยู่ไหมคะ
ไหวเนาะเออเห็นว่าเดี๋ยวจะมีบินไปแฟนมีต
สบาย สบาย ที่ไทเปครับ
เป็นไงบ้าง
อะไรครับ
พอได้ไปซ้อมกับ
อ๋อครับผมก็จะเป็นใช่ใช่ก็ได้ซ้อมกันอยู่ครับ
ความพิเศษที่จะเอาไปมอบให้แฟนๆวันนี้วน
แอบอ๋อเป็นช่วงอากาศร้อนนิดนึงเสียหลักด้วย
อากาศร้อนเนาะเออมีเตรียมอะไรพิเศษไปให้แฟนๆในปี
เตรียมอะไรเป็นพิเศษเหรอครับก็มีครับมีโชว์พิเศษให้แฟนๆครับผมแล้วก็ มีครับมีครับรอไปลุ้นเอาว่ามีอะไร
เซอร์ไพรส์อย่างเดียวเลยเหรอ
อะไรครับ
เซอร์ไพรส์อย่างเดียวเลย
ครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะพี่อยากรู้ว่า 20 ปีของเรานะตอนนี้กับความสำเร็จมันก้าวกระโดดไปถึงไหนแล้วจากที่เราวางไว้
อ่า โอ้ย
เลยนะทางการเลยทางการอันนี้ทางการ
อ่ะอันนี้เป็นหลักการละค่ะ
อะไรเจอ
แล้วลูก
สาระแล้วนะ
เออ
มองกล้องเลยมองกล้องกลางเลย
สาระจริงจังแล้วนะ
มา
จริงจังแล้วลูกไป
ครับผม
คำถามมาอีกรอบใช่ไหมลูกเออ
อะไรครับได้เลย
20 ปีแล้วตอบไปกับความประสบความสำเร็จในวัย 20 ของเรายังไงบ้างโอกาสต่างๆที่ได้รับมา
ครับ ดีใจดีใจมากๆครับที่เพิ่งอายุ20เองแล้วสามารถ
ดี
สามารถแบ่งเบาภาระของครอบครัวได้อะไรเงี้ย เออ สามารถหาเงินให้น้องใช้ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ภูมิใจมากๆครับแล้วก็ ก็ยังอยากทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะทำไม่ได้อะไรเงี้ยอยากทำต่อไปเรื่อยๆเลยครับอยากเลี้ยงดูครอบครัวอะไรเงี้ยเป็นแบบเป้าหมายในชีวิตของผมเลยครับผม
อันนี้คือการเป้าหมาย
ใช่ก็พรีเซนเตอร์ก็ติดต่อเข้ามาได้อีกนะครับผมก็ยังว่างอยู่นะครับ
ยังมีส่วนอื่นๆที่ยังเข้าได้อยู่
ใช่ครับผม
แล้วอย่างงานนะคะในวงการบันเทิง
ครับผม
วงการบันเทิงเราวางไว้ยังไงบ้าง
วงการบันเทิงใช่ไหมครับก็
อยากทำอะไรอีกไหม
อยากทำอะไรหมด เฮ้ยใจเย็นรู้ว่าอยากกลับบ้านแต่
ใจเย็น
คือใจเย็นได้ไหมเออ
ใจเย็นใจเย็นนะ
เสียวแล้วนะเสียวแล้วนะ
วงการบันเทิงลูก
ในวงการของเรา
วางไว้ยังไงบ้าง
วางไว้ยังไงบ้างอยากทำอะไรบ้าง
วงการบันเทิงเหรอครับก็ผมไม่ได้วางไว้ว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าโอกาสเข้ามาแล้วมันเหมาะสมอะไรเงี้ยกับผมอะไรเงี้ยผมก็จะทำหมดทุกอย่างเลยครับใช่ก็ไม่ได้แบบ
เออ
ไม่ได้แบบว่าไม่อยากทำอันนี้ไม่อยากทำอันนี้คือถ้าให้ผมทำอะไรผมทำได้หมดเลยครับเพื่อจะพร้อมแบบพร้อมฝึกฝนพร้อมพัฒนาเพื่อสิ่งนั้นเลย
เราให้ไปลอยตัวลงจากเฮลิคอปเตอร์ตอนนี้ได้เลยไหม
ได้ครับ
เอาล่ะ
แต่เงินต้องหนาหน่อย
เออเงินถึงการแสดงก็มาเลย
<laughs> ครับผม
เอาโฟร์ทเพราะว่างานการเรียกความสำเร็จในวันเนี้ยมันมาถึงโฟร์ทเร็วกว่าที่โฟร์ทเคย
เออ
ครับผม
ตั้งใจไว้ปะ
ก็คือผมก็ไม่ได้เก่งอะไรไม่ได้แบบ หรือไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นคือถ้าผมเปรียบเทียบกับตัวผมเองในแต่ก่อนนะคือรู้สึกว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยครับรู้สึกดีใจมากๆที่ ได้แบบได้ทำงานทุกวันได้ทำอะไรอย่างนี้ทุกวันแล้วก็ยังมีความสุขในทุกวันที่ทำงานเลยครับก็รู้สึกว่า มันดีมากๆเลย
โค้ชเคยคิดไหมว่าเราแบบจะประสบความสำเร็จขนาดเนี้ยในวัยเนี้ย
เคยคิดครับ
เหรอเออเออ
เคยคิดก็อยากก็คือ
หนูวางอายุไว้ไหม
ผมทำอะไรผมก็จะวางเป้าหมายว่าผมอยากทำอย่างนี้ให้ได้อยากทำนู่นนี่นั่นให้ได้
เป็น feel แบบ 20 ปีต้องได้ประมาณนี้อายุ21ต้องก้าวไปประมาณ
คือไม่ได้กำหนดหรอกว่าอายุเท่านี้ต้องได้อันนี้อะไรเงี้ยแค่แบบว่า อยาก อยากทำสิ่งนี้ให้สำเร็จอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามันมาเร็วมากความสำเร็จมันมาเร็วมากก็เลยดีใจแต่ว่าก็ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้สุดนะก็คือผมว่ามันสามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้ได้นู่นนี่นั่นได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยก็เลยอยากทำต่อไปเรื่อยๆครับ
มันมีอะไรที่ success ตัวเองแล้วบ้างไหม
อะไรครับ
มันมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามัน success ขึ้นมาบ้างแล้วในวัยเนี้ย
มีสิคือเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยคือปีที่แล้วผมก็พูดกับพี่ใช่ไหมว่าเออพี่เขาถามว่าอยากเล่นทำอะไรก็คืออยากเล่นหนังอยากเล่น MV อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออก็ได้ทำได้ลองทำในสิ่งที่เอออยากทำแล้วอะไร แล้วก็เรื่องใหญ่ๆก็เนี่ยนั่นแหละก็มีเต็มไปหมดเลย
สุดท้ายโฟร์ทอยากขอบคุณตัวเองยังไงบ้าง
อะไรครับ
อยากขอบคุณตัวเองยังไงบ้าง
ขอบคุณตัวเองนะครับผมที่ อ่า ขอบคุณตัวเอง
ที่เก่งขนาดนี้
อะไรครับ
ตั้งใจตั้งใจ
ขอบคุณตัวเองนะครับที่อะไรดีอะคิดไม่ออกครับ ขอบคุณตัวเองนะครับ <laughs> ขอบคุณตัวเองที่ ครับผมที่
พยายาม
พยายามแล้วกันรู้สึกว่าผมก็เป็นคนที่พยายามคนหนึ่งนะก็อยากประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจมากเลยที่ตัวเองแบบ พยายามจนมาทำอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยดีใจมาก
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ